ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นพี่น้อง เอาไปตามโค้งสุดท้ายนำกันสำหรับปู่ 578ครับผมเนาะ ปู่วางมาแล้วเนาะ ล่างเม็ดเดียว แล้วก็วางหลักร้อยบนมาแล้วพี่น้อง เป็นตัวใดอย่าพลาดไปรับชมรับฟังเบิ่งคลิปให้จบพี่น้องครับผม
ตอนนี้มีเก้ากับสอง
อ๋อ
คันมันมากกันเลขงามเลข92แต่ว่ามันตรงกันกับเลขเขา
อ่ะ
ตรงกันกับแม่น้ำหนึ่งแล้ว92น่ะนะ
โอ้
อันแน่นอน
อืม
<laughs> มันเป็นหยังก็ว่าตรงแต่กันเนี่ย
เอาขันน้ำมนต์ปู่ได้บาดนี่เป็นจังได
เลขขันน้ำมนต์นั่น
เฮ้ยจังได
ในขันน้ำมนต์นั่นเนี่ยมันสิออก
ฮะ
แต่ว่าก็คืนมักอยู่
เป็นได ปู่จับ
คืนมัก 40นั่นละ
ปู่จับให้ไปปู่จับให้ยัง
มันเฮี้ยงกันอยู่ในหน้าเนี่ย
อืม ปู่บ่ได้จับออกมาแม่นบ่นี่ ฮะ
มันเคยออกมันเฮี้ยงกันอยู่สิ40เคยมาเคยออก
อืม
มันก็เป็นได้คือกัน มันที่ไปบนขึ้นไปล่างบ่เจอแต่ว่าเลขลับมันมีสอง
อืม
ตัวนี้มันจะหนึ่งคือเก้ามันจะหนึ่งคือสาม
โอ้ตัวนี้ติปู่ อืม แต่ปู่บ่ได้เขียนออกมาแบบนี้แม่นบ่ปู่บ่ได้เขียนออกมาแม่นบ่
ก็
อันนี้จุ
แม่นดูมันบ่มี92งวดนั้นมีแต่51เลขล่างออก51เลขบนพันออก15เลขบนมันพันออกกัน106มันบ่มี0 ว่าหั่นน่ะ
อืม ครับผม
มีแต่6กับ1
อืม
นั่นล่ะ อันเก่ามันน่ะมี6กับ1มันบ่มี0มันก็ออก06แต่ว่าล่างมันจะเข้าล่างเข้า15 งวดก่อนน่ะ
ครับผม อืมอันนี้ก็เลยอันนี้ยังปูนี่
อันนี้มันเป็นเลข7ก็ได้เลข1ก็ได้
อืม
อันนี้ มันก็ฟังเบิ่งเท่ากันมันจะเข้าอีกบ่งวดนี้ แต่ว่าตามติดตามมามันก็บ่ผ่านจักเที่ยเด้ล่ะ
<laughs> เออมันเข้ามาสูงกว่าเนาะปูเนาะ โอ้ปูที่บ่จับคู่ชุดออกมาเนี่ย
จับคู่ให้คอยมักจังซี่คอยมักตัวเดียวนี่ เลขคอยก็ดับ8ดับ5ดับ 3ดับ 7คอยตัดออกเบิดแล้วก็เอาเท่านี้
โอ้ 583 โอ้ดับเบิดสุกตัว
ดับเบิดหลังนี้เอาเท่านี้ เล่น40ตัวเดียว0440กันไว้โลด
<laughs> โอ
ถ้ามันหลอด้มา
มันเกาะกลุ่มอยู่ฟังเดียวดิที่ปู อยู่แยกออกจากหมู่
นั่นละ มักตัวนี้ มันกอดกันเนี่ย
อ่ะ
มันเคยออกได้มันกอดกันอยู่ข้างๆเนี่ยมันเคยออกเนี่ย
50ก็กอดกันติสาม
จังไดจังไดก็ ว่ามักบ่มักก็เสื้อไว้จักเล็กจักน้อยพอได้ฟัง
อืม
4004น่ะนะ
ครับผม
มันของบ่แน่นอน
อืมอืมอืม
แต่ว่าซ่อมเมืองขันน้ำมนต์มันก็ถือทุเทียเนาะแต่ว่าจับบ่ถือ
อ่า เขาจับบ่ถือที่ปัว อ่า
เลขมันมีศูนย์น่ะล่ะอยู่ในเลขศูนย์จักสิศูนย์หยัง
อืม ก็อันนี้แล้วอันนี้แล้วก็จับใจโอ้สุดดับมาแล้ว ก็เหลือ04ตัวเดียว
แต่ว่า5ก็ดับบน8ก็ดับบน3ก็ดับบน
อืม
เลขกันคันแม่คอยเล่นคอยก็เล่นคู่เดียวนี่
เอ่
เล่น 0440
อ อ่า อืม
ในคันน้ำมนต์น่ะ
อันเลขขันน้ำมนต์ต่างหากเลขสูตรปูต่างหากได้พี่น้องเด้อ
มันอาจจะมาบนก็ได้เด้4004
อืม อืม เราต้องแยกออกได้อพี่น้องเด้ออันนี้เลขขันน้ำมนต์ปูอันนี้เลขสูตรเพิ่นเนาะผู้ใดมักจับอยู่ได้ก็ พิจารณาเบิ่งเอาเลขขันน้ำมนต์ก็ได้ เนาะปูว่าคันแม่นนั่นก็
น้อยยาป่าเท่านั้นยาป่า 4004
โอ้อย่าถิ่มว่าเถาะ
มักบ่มักกันไว้คู่เดียวนึงดอก
ครับผม
4004น่ะ
อืม
ในคันน้ำมนต์น่ะ
อืม
ก็ว่า มันกอดกันอยู่นี่นะ
อืมอืม อันเลขละอืม
ว่าหันกันดับอยู่เนาะ ดับ 3บนทุกหลักว่าหั่นน่ะ
อ่ะ
บ่มี3
อืม
มันนี่ มัน ดับ8ดับ8บนทุกหลัก
อืม
ดับ5บนทุกหลัก ดับ3บนทุกหลัก
อืม
มันไปเบิดล่ะช่วงนี้มันเหลือตัวนี้ดับบ่ได้ที่4004นี่
อืม <laughs> ดับบ่ได้เลยเจ้
บ่ได้เลยล่ะ
<laughs> โอ้ย เอาติดปลายน่วมไปยังไง
กัดบนกันล่างไว้เลยดิ4004นี่
ครับผม อืม อืม
4004กันบนล่างไว้โลด
ได้ถิ่มเน็ดขาด เด้อพี่น้องเด้อเอา สำหรับล่าง92เม็ดเดียว
แต่ว่าเลขคำนวณมันกับพิษยากอยู่ดอก
อืม
มันไปล่างมันมี2อยู่นี่2กับ3
โอ้เลขน้องแมวยังปูก็บ่เอาแล้ว น้องแมว
น้องแมวมันหา750
อ่า ก็บ่จับใส่แม่นบ่
การ คันเล่นได้ก็คือ ตัดเอา750น้องแมวนั่นคัน FC มักนะ
มา
กับการมักไผมักมันเนาะ
ครับผม มันมีโอกาสมาก เอาเป็นรอบ อันนี้เป็นสวดเป็นรอบที่สอง
น้องแมวมันได้750นี่
ครับผม อืม
มันแล้วแต่ FC สิมัก
อ่า
มันได้จังซี่ มันก็มีอยู่ในขันน้ำมนต์พด
อืม
แม่นว่าล่ะถ้ามันดับไปอยู่
อ่า <laughs>
<laughs> มันได้จังซี่
อ่า
เลขน้องแมวนะ
ครับผม
งวดก้อนได้990ออก 06 ปินขึ้นเลย
นั่น นั่นแล้ว อืม
<laughs> มันเป็นของบ่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนมันว่า
อืม <laughs> โอ้ย เอาพี่ละ
นี่เลขน้องแมวนะ750น่ะ
ครับผม อ่า
ถ้ามันไปลอตเตอรี่หน้าหลังเด้ที่ว่าได้บ่แม่นบ่ล่ะ
ครับผมมีโอกาสเบิดรถปู
ถ้ามันไปถึงละวันใดละวันหนึ่ง
อืม เออ
750เลขหน้าเลขหลังเนาะบ่แน่เด้อ
<laughs> เออ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อเนาะ ทั้งหมดทั้งมวล บนนี่บนเน้นจักคู่ ให้รูปเพิ่นเลยบ่ปูให้เน้นว่ามีตัวเน้นว่าบนชุดบน
อันนี้ ก็เลขของเลขอยู่นี่มันมีอยู่ ที่สิเรียนได้นั่น เลขมันมักตัวนี้แหละ
โอ้ศูนย์
60 นี่แหละ
ศูนย์นี่เจ้
กับ 69
อืม
ตัวเก้านั่นละ
ครับตัวเก่าตัวเก่า
อาจจะเป็นเก้าบนเก้าล่าง
อืม
บางหันหนึ่งบนหนึ่งล่างแม่นบ่
อืม
หนึ่งล่างหนึ่งล่างหนึ่งบนหนึ่งไปหลักร้อย
อืม อืม
ล่างก็ออก15หนึ่งล่างหนึ่งบนเด้
ครับผม อืม เอาพี่น้องเด้อ ตามนี้ละ
อย่ามาเด้อกลับมาออกตัวเก่า
ตัวไหนปู
106มาออก 160หลักร้อยเอาตัวนี้ใส่ละ
เออ ฮะ ลักร้อย <laughs> เออใกล้ๆกันนี่ติปู
หลักร้อยไม่เท่านี้เราตัดเอาเรียนเอาสองตัวก็ตัดเอา
อืม เอาพี่น้องเนาะได้สามตัวมาแล้วบาด
หลักร้อยเอาหนึ่งใส่เลย
เอาหนึ่งใส่เลย อืม
มันวนเวียนอยู่ระหว่างเก่ามันที่ซับหลังคนซับส่วนคนเลข
เน้น ออกตัวเก่าปัจจุบันนี้เนาะปูเนาะ
มันออก 106ไปแล้วมาออก160
<laughs> เออ
หรือว่า 169ตัวเก้านั่นล่ะ69
ครับผม อืม
166นี่ก็เปลี่ยนได้
อืม
หลักร้อยมันตัวเดียวหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเลขออกวันอังคารวันพระเลขมันสูง
โอ้ออกวันพระพร้อม
น้องเสียรถเลขสูง ย่างเก้านี่ละโผล่มา
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เลขมันออกวันพระ วันอังคารพร้อม
ครับผมขอให้มีโชคมีหมานนำกันเนาะ เนาะแคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอ ชุด3ตัวมาแล้ว เอา1ใส่ครับ
สองตัวก็ตัดเอาหลักร้อยมันให้ตัวเดียวนี่
มาแล้วหลักร้อย1ตัวเดียว ตัดเล่นเอาก็อยู่ในชุดเดิมชุดเก่านี่แหละพี่น้อง เนาะ พิจารณาเบิ่งเอา ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม เนาะสำเร็จเลขน้องแมว สามหางเม็ดเดียว แค่นี้ มาครบล่างปูตัดเหลือแต่9กับ2
มาครบล่างแล้วเล่งใส่ตัวนี้ล่ะ นี่เล่งใส่92ตัวเดียว
ครับผม เอาขอให้มีโชคมีหมานไปนำกันได้อพี่น้องได้อสำหรับงวดประจำวันที่1ที่จะถึงนี้เนาะ ผู้ใดติดตามปู่ 578ครับผม
20 นั่นมันบ่เด่นมันเด่น92
โอ้20บ่เด่น ปูคัดให้มาแล้ว ครับผมเนาะสำหรับหลักร้อยก็ว่างมาแล้ว หลักร้อยบนเนาะวางมาแล้ว
เลขมันเฮ็ดออกมาคำนวณมามันก็ได้สองมัน งวดก่อนก็ว่า1กับ0จิมามันก็มา1 บัดนี้2กับ3
ครับ
3มันดับ มันเหลือ1ตัวเดียวเหลือ2ตัวเดียวเลขอยู่นี่
เหลือ2 ตัวเดียว
2ล่าง
ครับผม เอาตามนั้นแหละพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับ